สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Review Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังและสปอยหนังเรื่อง Black Island เกาะมรณะที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Netflix นะครับ เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญ ลึกลับจิตวิทยาสัญชาติเยอรมัน ว่าด้วยเรื่องราวการตายปริศนาหลายศพที่เกิดขึ้นในเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าฟรีเซียนเหนือของประเทศเยอรมนี การตายทั้งหลายศพนั้นเกี่ยวข้องกับตัวละครเอกของเรื่องก็คือโจนาสเด็กหนุ่มมัธยมปลาย ราวกับว่าใครก็ตามที่เขารักก็ต้องตายจากไป ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก็ขอเชิญสดับรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ เกาะมรณะเปิดเรื่องโดยหญิงชราคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลหรือวิจัยอะไรสักอย่างเกี่ยวกับนกในเกาะแห่งนี้ครับ ในขณะที่เธอกำลังจะส่องดูนกอยู่นั้นเอง อยู่ดีๆ ก็มีหมาตัวใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งไล่กัดเธอ เธอหนีไม่ทันครับ จึงเสียชีวิตลง และนั่นคือย่าของโจนาส เด็กหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมปลายโรงเรียนเพียงแห่งเดียวในเกาะนี้ครับจากนั้นในอีกไม่กี่วัน พ่อแม่ของโจนาสในขณะที่กำลังขับรถ ก็มีรถคันหนึ่งวิ่งสวนเลนมา พ่อของโจนาสขับรถหลบเข้าข้างทางพุ่งชนต้นไม้เสียชีวิตทั้งคู่เลยครับ โจนาสก็อยู่เพียงคนเดียวในบ้านหลังใหญ่ และเขาก็อยากจะย้ายไปอยู่ในเมืองบนฝั่ง ปู่ของเขาก็เลยเสนอให้มาอยู่ด้วยกันจนกว่าเขาจะอายุ สิบแปด แล้วค่อยย้ายออกครับโจนาสมีเพื่อนสนิทอยู่สี่คน หนึ่งในนั้นคือนีน่า ซึ่งเขาและเธอก็เป็นเพื่อนรักสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ และหลังจากที่พ่อแม่โจนาสเสียชีวิต ทั้งสองคนก็พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นแฟนกันครับ แต่แล้ววันหนึ่งในคาบเรียนวิชาภาษาเยอรมนี ก็มีครูคนใหม่ที่เข้ามาสอนชื่อว่ายุง เธอมาสอนแทนครูคนเก่าที่ประสบอุบัติเหตุในการเดินทาง จนไม่สามารถทำงานได้นั่นเองครับในวันนั้นหลังเลิกเรียน ครูยุงก็ขอให้เพื่อนของโจนาสสามคนไปช่วยขนของที่บ้าน และต่อตู้เสื้อผ้า โดยให้โจนาสกับเพื่อนชายอีกคนหนึ่งต่อตู้ในห้องนอน ส่วนนีน่าก็ตัดพรมอยู่ข้างล่างนะครับ นีน่าสังเกตว่าครูยุงคนนี้น่าจะไม่ธรรมดา และมีหลายสิ่งหลายอย่างชวนสงสัย โดยที่เธอเชื่อว่าครูคนนี้น่าจะปิดบังประวัติของตัวเอง และดูพฤติกรรมแล้วครูคนนี้ก็สนใจในตัวของโจนาสเป็นพิเศษครับ ในระหว่างการต่อตู้เสื้อผ้าในห้องนอน ครูและโจนาสกับเพื่อนชายอีกหนึ่งคน หัวเราะกระเซ้าเย้าแหย่กันจนหน้าหมั่นไส้ และในระหว่างที่นีน่ากำลังกรีดพรมอยู่นั่นเอง เธอก็เผลอกรีดเท้าของตัวเองเข้าครับ จนเป็นเหตุให้ทุกคนต้องกลับบ้าน เมื่อทุกคนกลับบ้านแล้ว ครูยุงก็เข้าไปในห้องเก็บของ ไปรื้อกล่องออกมากล่องหนึ่งครับ ในกล่องนั้นมีรูปของโจนาสอยู่เต็มเลยครับ ครูเอารูปของโจนาสไปไว้ในอ่างล้างจาน เทน้ำมันก๊าซ แล้วก็เผารูปโจนาสทิ้งหมดเลยครับ ความสัมพันธ์ของครูยุงกับโจนาสก็มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะโจนาสมีฝีมือในด้านการแต่งกลอนซึ่งครูยุงชอบมากเลยนะครับจากจุดนี้นี่เองทั้งสองคนก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงการเป็นชู้สาวกันในวันที่โจนาสเอาบทกลอนที่เขาเคยแต่งไปให้ครูยุงอ่านที่บ้านวันนั้นเองที่ทำให้ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันครั้งแรกและนั่นก็ทำให้โจนาสติดใจในรสสวาทที่ครูสาววัยกลางคนมอบให้กับเขาครับ ความสัมพันธ์อันผิดศีลธรรมนี้ก็ถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับและมีบางครั้งที่ครูยุงแอบเข้าไปในบ้านของโจนาสแล้วมีอะไรกันจนเป็นกิจวัตรส่วนนีน่าก็แอบสังเกตพฤติกรรมของครูยุงและตามสังเกตอย่างใกล้ชิดแม้ว่านีน่าจะเตือนโจนาสถึงความไม่ชอบมาพากลของครูยุงแล้วก็ตามแต่โจนาสก็ไม่เชื่อเธอครับ หนึ่งในขณะที่โรงเรียนกำลังจัดงานอะไรบางอย่างก็ได้เชิญปู่ของโจนาสในฐานะที่เป็นครูเก่าแก่ของโรงเรียนที่เกษียณไปแล้วขึ้นมากล่าวปราศัยบนเวทีระหว่างนั้นปู่ของโจนาสก็มองเห็นครูยุงที่ยืนอยู่เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากถึงขนาดหมดสติบนเวทีเลยนะครับนีน่าก็ได้เห็นพฤติกรรมของครูยุงที่จ้องมองปู่ของโจนาสครูมีสีหน้าที่แข็งกร้าวมือสั่นแสดงอาการโกรธเคียดแค้นนีน่าเชื่อว่าครูยุงน่าจะรู้จักปู่ของโจนาสมาก่อนหน้านี้ และด้วยความที่นีน่ายังสงสัยอยู่ในตัวครูยุงจึงแอบค้นประวัติของเธอในห้องสมุดค้นไปค้นมาก็พบว่าในทะเบียนประวัติบุคลากรของโรงเรียนมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาเหมือนครูยุงซึ่งเคยทำงานอยู่ในโรงเรียนนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่ครูยุงก็เดินเข้ามาในห้องสมุดซะก่อนครับยังไม่ทันที่นีน่าจะถามอะไรครูยุงก็เข้าไปบีบคอเธอนีน่าเสียชีวิตเลยนะครับครูก็อำพรางศพพอได้โอกาสเหมาะก็ห่อศพแล้วนำศพพร้อมจักรยานของนีน่าเอาไปทิ้งที่ชายหาดในขณะที่น้ำกำลังลง โจนาสตามหานีน่าที่ไหนก็ไม่พบแม้แต่เพื่อนเองก็คิดว่านีน่าน่าจะโกรธโจนาสและหลบหนีหน้าโจนาสไปครับเช้าวันรุ่งขึ้นปู่ของโจนาสก็มาปลุกโจนาสที่เตียงแล้วบอกว่ามีคนพบศพนีน่าที่ชายหาดทั้งสองคนจึงรีบขับรถไปที่ชายหาดนั้นเห็นรถกำลังเก็บศพของนีน่าไปส่วนปู่ก็เกิดอาการชักกระทันหันแล้วก็ฟุบลงที่ชายหาดนั่นเองครับจนทุกคนต้องรีบนำปู่ไปส่งโรงพยาบาล หลังจากวันนั้นโจนาสก็เริ่มตาสว่างมากขึ้นและคำพูดของนีน่าที่เกี่ยวข้องกับครูยุงนั้นมีมูลมากขึ้นเขากับเพื่อนอีกสองคนก็สืบหาประวัติและที่มาของครูยุงต่อจากนีน่าจนรู้ว่าครูมีความเกี่ยวข้องกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยพบเป็นศพอยู่บนชายหาดเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และการที่ครูยุงเข้ามาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้มาแทนที่ครูคนเดิมที่เกิดอุบัติเหตุแต่เป็นการตั้งใจมานั่นเอง อีกหนึ่งวันต่อมาครูยุงก็ไปที่โรงพยาบาลไปหาปู่ของโจนาสแล้วเธอก็เริ่มเผยธาตุแท้ออกมาว่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเธอเองเธอคือลูกสาวของอดีตครูคนหนึ่งของโรงเรียนที่แอบมีความสัมพันธ์ลับกับปู่ของโจนาสจนตั้งครรภ์ปู่ของโจนาสในช่วงเวลานั้นกลับเลือกหญิงสาวที่เขารักทำให้แม่ของครูยุงต้องหอบลูกหนีออกไปจากเกาะแต่ในระหว่างที่กำลังจะรอขึ้นเรือแม่ของครูยุงก็ได้วางครูยุงเอาไว้ที่หาดนั้นซึ่งขณะนั้นเธอมีอายุเพียงแค่สี่ขวบแล้วก็บอกให้รอจนกว่าแม่จะกลับมาเธอนั่งรอแม่จนถึงรุ่งเช้าแต่แม่ของเธอก็ไม่ได้กลับมาหาเธออีกเลย ครูยุงบอกว่าสาเหตุการตายของย่าโจนาสนั้นเป็นฝีมือของเธอซึ่งเธอก็เป็นคนปล่อยหมาไปกัดเองเธอเป็นคนขับรถสวนเลนจนทำให้พ่อแม่ของโจนาสประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและเธอเองก็เป็นคนฆ่านีน่าแต่ปู่ของโจนาสก็ไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้เพราะนอนนิ่งอยู่บนเตียงแถมยังพูดอีกไม่ได้ด้วยนะครับเพราะกัดลิ้นตัวเองอย่างรุนแรงจากการชักในวันนั้นครูยุงก็จัดแจงนำปู่ของโจนาสกลับมาที่บ้านพร้อมกับบอกโจนาสว่าสามารถดูแลที่บ้านได้โดยไม่จำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลแต่แท้จริงแล้วครูยุงต้องการจะแก้แค้นทุกคนที่ปู่โจนาสรักและวันนี้ก็คือวันปิดบัญชีแค้น เธอได้ชงกาแฟผสมยาชาให้โจนาสกินซึ่งโจนาสก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นและก็แน่นอนว่าโจนาสก็กินมันเข้าไปเมื่อเขาเริ่มตัวชาครูยุงก็จับโจนาสลากลงไปในบ่อน้ำสารภาพทุกอย่างที่เธอเคยทำไปแล้วก็กดโจนาสให้จมน้ำตายในบ่อน้ำนั้นแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดนักเพราะกาแฟผสมยาชาที่โจนาสกินเข้าไปนั้นกินเพียงจิบเล็กน้อยเท่านั้นเขาจึงสามารถฝืนตัวเองแล้วสามารถปีนป่ายขึ้นมาจากบ่อน้ำแบบทุลักทุเลได้แล้วก็ใช้ด้ามพลั่วฟาดไปที่ศีรษะครูยุงหนึ่งครั้งแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อช่วยปู่ของเขา ครูยุงก็รีบตามขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเนื่องจากเรี่ยวแรงของโจนาสยังไม่กลับมาดีมากนักครูยุงก็เลยรีบเข้ามาบีบคอโจนาสแต่เผอิญว่าบริเวณนั้นนั้นมีกระจกแตกอยู่กับพื้นโจนาสก็เลยคว้าเอากระจกนั้นขึ้นมาแล้วก็ปักไปที่ตรงกลางระหว่างอกตรงกับหัวใจแบบพอดิบพอดีเลยครับครูยุงก็แน่นิ่งลงไปนอนตายกับพื้นเรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับความตายรอบตัวของโจนาสก็เป็นอันจบลงและกลายเป็นว่าครูยุงก็ไม่สามารถแก้แค้นให้กับแม่ของเธอแบบปิดบัญชีแค้นได้ทั้งหมดนั่นเอง จากนั้นต่อมานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้โจนาสก็เดินทางออกจากเกาะบนเรือเขาได้พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดกันฝนสีเหลืองตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะเป็นครูยุงก็ได้เขาเลยเดินตามเธอไปและเมื่อเจอหน้าก็ไม่ใช่ครูอย่างที่คิดหญิงสาวคนนั้นยืนมองแผนที่ที่วาดไว้บนผนังเรือเป็นภาพของเกาะที่โจนาสอยู่เธอสงสัยว่าทำไมรูปเกาะฟรีเซียนเหนือถูกระบายด้วยสีดำซึ่งต่างจากเกาะอื่นเธอเอานิ้วไปขูดดูสีดำก็ติดนิ้วของเธอออกมาแล้วหนังก็ตัดจบลงที่ตรงนั้นจบลงตรงที่รูปภาพเกาะสีดำตรงกับชื่อเรื่อง Black Island พอดิบพอดีเลยครับ Black Island มีบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความเยือกเย็น และบางสิ่งบางอย่างที่เกาะกินคนในครอบครัวของโจนาส ซึ่งกว่าจะรู้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความตายของคนในครอบครัวของเขา เขาก็เกือบจะตายไปด้วยเช่นกัน แต่ด้วยความที่หนังนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเรียบง่ายเกินไป มันก็เลยทำให้ดูแล้วไม่รู้สึกว่าลุ้นอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเดาเรื่องได้อย่างง่ายดาย เพราะหนังเขาไม่ต้องการปิดบังหรืองำอะไรไว้มากเกินไปนัก แล้วก็เปิดเผยธาตุแท้และพฤติกรรมของตัวละครยุงให้กับเราเห็นตั้งแต่แรกเริ่มทีเดียวครับ เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเธอทำสิ่งต่างๆนั้นไปเพื่ออะไรแค่นั้นเอง ตอนที่หนังเขาเริ่มมีการเฉลยตัวตนของครูยุงแล้ว ส่วนตัวผมเองก็คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาหรืออะไรบางอย่าง เลยไปจนถึงความคิดที่ว่าครูยุงน่าจะทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองดูสาวอยู่ตลอดกาล แต่มันไม่ใช่เลยนะครับ ทุกอย่างมันเรียบง่ายและตรงยิ่งกว่านั้นเยอะครับพอเมื่อหนังมาถึงจุดเฉลยทั้งหมด เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์หรือมันเป็นเรื่องอะไรที่มันลึกลับอะไรเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของการวางแผนในการแก้แค้นก็เท่านั้นเองครับ หนังมีอารมณ์ของความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนแบบเบาๆครับ โดยที่ให้ตัวละครนีน่าสงสัยตัวละครของครูยุง เธอตามไปสืบประวัติ จนเมื่อเธอรู้ตัวตนที่แท้จริง เธอก็ถูกตัวละครครูยุงฆ่าตาย และหลังจากที่ตัวนีน่าได้ตายไป ทั้งสามคนก็สืบเรื่องราวของครูยุงต่อไปอีกนะครับ แต่กระบวนการการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนั้น มันก็ง่ายดายซะเหลือเกินฮะ เปิดหนังสือเพียงไม่กี่แผ่นก็เจอ กดอินเทอร์เน็ตเพียงไม่กี่ครั้งก็หาเจอ หนังมันก็เลยไม่เหลือพื้นที่ให้เราขบคิดหรือลุ้นอะไรตามเลยครับ ส่วนแรงจูงใจของครูยุงนั้นก็ถือว่าดีครับ และมีพลังมากพอที่จะทำให้เธอกลับมาแก้แค้นตระกูลของโจนาสได้ทั้งหมด แต่เสียดายว่าทุกกระบวนการในการแก้แค้นนั้นมันง่ายดายเกินไปอีกนั่นแหละครับ มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยสำหรับเธอ ปล่อยหมาไปกัดคนแบบง่ายๆ ขับรถสวนเลนมาให้เกิดอุบัติเหตุแบบง่ายๆ ฆ่านีน่าแบบง่ายๆ แล้วก็เอาศพไปทิ้งทะเลแบบง่ายๆและยิ่งในตอนจบที่เธอจะฆ่าโจนาสและปู่ของเขา มันก็เกือบจะง่ายด้วย สุดท้ายเธอก็ตายแบบง่ายๆด้วยเช่นกันครับ บทจะเฉลยก็เหมือนกับโพร่งออกมาเลยนะครับ โดยเฉพาะฉากที่ตัวละครยุงเข้าไปในโรงพยาบาลคุยกับปู่ของโจนาส มันกระพรั่งพรูออกมาทีเดียวครับ ผมมองว่าส่วนนี้มันทื่อเกินไป หนังควรจะหยอดเบาะแสหรือเงื่อนงำบางอย่างเอาไว้เล็กๆน้อยๆระหว่างทางให้มากกว่านี้ มันก็น่าจะดีกว่านี้ครับ ส่วนวิธีการล่อลวงเด็กหนุ่มของครูยุงนั้น มันก็เป็นความจริงของมนุษย์ ซึ่งเด็กหนุ่มแรกรุ่นเริ่มรู้จักรสเซ็กครั้งแรก มันก็ยากนักที่จะไม่ติด โดยเฉพาะโจนาสที่เป็นเด็กหนุ่มที่ต้องเผชิญความสูญเสียมาอย่างมากมาย เมื่อเขาได้รับไออุ่นจากครู มีหรือที่จะห้ามใจเอาไว้ได้ และเมื่อโจนาสติดกับรสรักนี้แล้ว มันก็เหมือนกับเป็นคนตาบอดหูหนวก ใครพูดอะไรเตือนอะไรก็ไม่ยอมฟัง มันเลยทำให้แผนการแก้แค้นของครูยุงนั้นเป็นไปอย่างง่ายดาย และจุดนี้ก็ทำให้ตัวละครของโจนาสกลายเป็นตัวละครที่มีความน่ารำคาญ ไม่ต่างกับพระเอกละครไทยในสมัยก่อน ที่ใครพูดใครเตือนอะไรก็ไม่ยอมฟัง สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายเพราะความมัวเมาในกามารมณ์นั่นเองครับ หนังมีฉากอีโรติกอยู่เล็กๆน้อยๆ ฉากพอดรักกันนั้นก็มีอยู่บ้างประมาณ สามถึงสี่ ฉากครับ และแต่ละฉากนั้นทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม ไม่ได้เห็นเนื้อหนังมังสาไปซะทั้งหมดนะฮะ เห็นแต่พอดีพองาม ทำให้พอสยิวกิ้วได้บ้างเท่านั้นครับ ไม่ได้ดูอนาจารอะไรด้วย เรียกได้ว่าเด็กก็พอจะดูได้ แต่ก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำนะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วกลับกลายเป็นว่าชอบวิวทิวทัศน์ของเมืองและเกาะนี้มากครับ มันช่างดูสวยงามและดูเรียบง่ายไปหมด บรรยากาศของโรงเรียนที่อยู่ออกไปจากตัวเมืองนั้น เป็นอาคารเรียนที่แบบง่ายๆฮะ ชอบห้องเรียนที่แบบเปิดโล่งนะฮะ อยากให้ประเทศไทยมีบรรยากาศในการเรียนแบบนี้บ้างจังเลยนะครับ ชอบวิธีการเดินทางของผู้คนโดยการปั่นจักรยาน ชายหาดสวยงามฮะ ทิวเขาสวยงาม นับเป็นเมืองที่สงบและน่าไปอยู่มากเลยครับ ก็เอาเป็นว่า Black Island เกาะมรณะ เป็นภาพยนตร์แนวแก้แค้น ระทึกขวัญ ลึกลับ จิตวิทยา ผสมกับการสืบสวนสอบสวนอยู่ในตัวครับ แม้จะเป็นหนังที่ไม่ได้ใช้ทุนอะไรมากมายนัก แต่ก็สร้างบรรยากาศของความเคลือบแคลงออกมาได้พอใช้นะฮะ สำหรับใครที่เป็นสายชอบเดาหนัง ก็คงจะเดาหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากเช่นกัน และแม้ว่าความสมเหตุสมผลนั้นจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง แต่ก็พอให้อภัยได้ครับ นับเป็นหนังที่ดูเพลินๆ ไม่เสียเวลาดูเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Black Island เกาะมรณะเอาไว้ที่ หก เต็ม สิบ ครับ หากคุณชอบการรีวิวและการสปอยของเรา ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป และกดติดตามช่อง พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวและคลิปสปอยครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ